สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft จะเป็นยังไงเมื่ออาวุธใน Minecraft มีความยาวมาก ก็โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปลองเล่น mod นี้กันเลยจ้าไอ้นี่พี่เคนรู้เปล่าว่าอาวุธใน Minecraft เนี่ยมันจะไม่สั้นอีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่ามันยาวมาก
ฮะ เอาอะไรมาพูดในฝันหวานมาเนี่ย
<laughs> ขอบอกว่ายาว
อย่ามาคิดจุ๊บเบเบ้พี่เคนไม่เชื่อหรอก
ยาวหลายเมตรเลยนะ ดูดิ
อะอะไรเนี่ยนะ <laughs> ไทเดนยักษ์โอ้โหมันเป็นยาวอย่างเงี้ย
ดูตีศูนย์ดิมันยาวไปกี่บล็อกก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห ยาวมากเลยอ่ะเอาหายไปแล้ว
เราจะถือไหวกันเปล่าอ่ะ
น่าดีเฮ้ยแต่มันมีแค่ไทเดนหรือเปล่าอย่างอื่นอาจจะธรรมดาก็ได้นะ
มันยาวเท่าไม้กระบองเลยอ่ะ ถ้าถือไม่ดีนี่โดนหัวกันเองนะเนี่ย โอเคค่ะ ก็ตอนแรกๆนะคะ เราก็จะลองเล่นแบบ Survivor ดูนะคะ แล้วก็ลอง craft ของเนาะ แล้วก็ลองเอาของที่เรา craft ได้นะคะ ที่มันมีไซส์แบบว่าพวกไซส์ยาวๆนะคะ มาลองใช้เอาชีวิตรอดใน Minecraft กันดูก่อนเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ
รู้ไงไหมเอาไปตัดแล้วไปตัดแล้วเดี๋ยวมืดซะก่อนนะ
อ๋อ มันจะเปลี่ยน skin ให้ดูลำบากลำบนมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เฮ้ยมันต้องเทพขึ้นดิเขาบอก
อันดับแรกต้องมาตอกไม้กันก่อน มาตัดไม้กันก่อนนะ อันนี้ basic เลยแหละ ถ้าแบบว่าจะเล่น Survivor เนี่ยมันก็จะต้องมาตัดไม้กันก่อนใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็จะต้อง craft กล่อง craft กันก่อนเนาะ โอเคเรียบร้อยได้กล่อง craft มาแล้ว
อย่าลืมทำขวานให้พี่เคนนะ
แล้วก็จะมาถึงขั้นตอนต่อไปมาทำ stick stick <laughs> มันก็ยังสั้นอยู่นะ เฮ้ย แล้วมันจะยาวได้จริงเหรอ
อันนี้ไม้แปะ
โอเคแจมแมว
พอไหม
thank you พี่เคน รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอแบบแปลสภาพไม้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมา craft อันแรกนะคะ ก็จะเป็น pickaxe ไม้เนาะ โอ้โห ในรูปกล่อง craft มันยาวจริงๆเนี่ย แล้วก็ขวานไม้
เฮ้ยก็แค่รูปป่ะนะเฮ้ย
เอ้ย
อะไรอะนะ
มันไม่ได้เปลี่ยนแค่นี้จริงๆนะ มันเปลี่ยน
โอ้
skin ด้วย
มันมันยาวขนาดนั้นนะ <laughs> อู
<laughs> มันยาวมากเลยพี่เค้น
นี่ขนาดไม้เนี่ยโอ้ระวังเฉาะหัวพี่เคน
อ๋อ เอาไปสอยมะม่วงได้เลยเนี่ย
น่าดิ
เฮ้ย มันยาวไปสอยมะม่วงเลย
โอ้โห มันยาวเกินไปไหมเนี่ยนี่ขวานแล้วเนี่ย
โอ้โห นั่นขวานกับ pickaxe เหรอนั่นน่ะ
โอ้มันจะจะจะยาวมากไปแล้วนะ
มันจะโดนหัวกันเองใช่ป่ะเนี่ย
<laughs> เอ้ยระวังโดนหัวพี่เคนเดี๋ยวลองนี้
โอ้โห ทำไมมันถึงได้ยาวขนาดเนี้ย
สอยมะม่วงก่อนสอยมะม่วงกัน
เฮ้ย สอยแอปเปิลดิ ในนี้มีแต่แอปเปิล
โอ้ สอยเลยไม่เห็นมีมีแต่ใบไม้
เอา random โอ้พี่เคน เอาไม้มาดีกว่า
โอ้ยเหมือนมันจะตีไกลขึ้นด้วยนะเนี่ย
เฮ้ย มันตีไกลเหรอ ไม่ได้ตีเท่าเดิมเหรอ
มโนไปเองไง
อ๋อ มโนไปเองใช่ป่ะ มโนทิพย์ใช่ป่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตอกหินแถวนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนอุปกรณ์ค่ะ ให้เป็นหินเนาะ เข้าสู่ยุคหินกันเนาะ โอ้โห ดูดิ รู้สึกมีความยาวเนี่ย ยาวทิพย์หรือเปล่าเนี่ย
ขุดดีขึ้นไหมอ้ำ
อืม พี่เคนเขาว่ามันก็แบบคล้ายๆอันเดิมนะ เพียงแต่ว่ามันยาวทะลุบล็อกอะ
<laughs>
ดูดิ มันยาวอ่ะ มันดูยังแยงตาไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็แบบว่ามันยังไม่ค่อยชินนะนะ เดี๋ยวมันคงจะชินชาแหละ แล้วลองเปลี่ยนเป็นแบบหินนะคะ ก็จะเป็นพวกขวานหินแล้วก็ pickaxe หินเนาะ โอเค พี่เคนครับเสร็จแล้วมาดูดิอ๋อฮะ
อันนี้ที่เหลือไปด้วยโอ้โห
ยาวมาก
มันจะยาวขนาดนั้นเนี่ย
แต่เวลาโยนไม่ยาวนะ แต่พอเวลาถือปุ๊บมันยาวปั๊บเลยอ่ะ
โอ้ โห นี่มันไม้อะไรกันเนี่ย
เอ้ย มันยาวอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแต่ว่ามันไม่ยาวขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ยอ้อมไม่หนักกันเนี่ย นี่แปะหินไว้ตรงด้ามเลยเนี่ยหนักตายเลย
อ๋อฮะพี่เคนมาเราไปสอยผลไม้กินกัน
ไหนลองดูดิมันขุดได้จริงปะเนี่ย
เอาไปสอยดาวดีกว่า
พี่เคนว่านะถ้าก้ามมันจะเล็กขนาดนี้ทุบทีเดียวก็หักกันเนี่ย
ยาวแต่ด้ามนะ
โอ้โหตอกไม้ที่เจ๋งมากเลย
โอ้โหต้องใช้ stick กี่อันเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยโอ้ต้องมัดกันไหลทบไปนะเนี่ยเอาเลยพี่เคน
มายังมายังอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหเห็นอาวุธแต่ไกลเลย
อ๋อฮะ เห็นด้ามไม้แต่ไกลเลย
<laughs> ชัดเลยตอนนี้เราไม่หลงทางกันแล้วเพราะเราเห็นอาวุธกัน
เขาเห็นด้ามไม้พี่เคนแต่ไกลเลยอ่ะ
สุดยอด
อยู่ตรงไหนก็เห็นนะเนี่ยในรัศมีหลายบล็อกเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรา craft ของกันต่อดีกว่าเนาะอ่าเราก็จะต้องการเตาเผานะคะเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราก็จะหิวข้าวกันแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวแปลสภาพไม้ก่อนเนาะเอาล่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ craft stick เพิ่มนะคะเราจะต้องใช้ stick อย่างเยอะเลยแหละแล้วก็ craft อะไรต่อดีล่ะอ่าเราจะลองเป็นจอบกับพลั่วไว้นะคะมาลองดูกันเนาะ
อือหือไหนลองดูจอบดิมันจะสู้ข้วานได้เหรอเนี่ย
โอ จอบกับพลั่วหินลองถือดิ
โอ้โหไหนลองดูดิโอ้โหมันยาวงั้น
อ๋อฮะเรียกได้ว่าทำไร่ทำนาก็ยังยาวนะขุดดินนี่ขุดดิน
อ้าตายแล้วอ้อม นี่มันพลั่วเนี่ยจะขุดไงเนี่ยโอ้ชิโดชิเดงเนี่ย
เล็งดีๆนะเล็งดีๆนะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวมันเลยบล็อก
ตักไม่โดนนี่อย่างเงี้ย
โอ้โหดูดาบหินดิ
ไหนลองดิตัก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 เฮ้ยเดี๋ยวกันเอาอะไรขุดเนี่ยไม้มันชี้ขึ้นข้างบนน่ะ
เอ้ย ทำไมไม้มันชี้ขึ้นบนอากาศนะ
น่าดิ
แต่มันก็ยังขุดดินได้อยู่นะขุดได้ตรงบล็อกเนี่ย
ไหนลองอันนี้ดิ ลองพรวนดินลองพรวนดินอ๋อพรวนได้จริงๆด้วย
โอ้โห พวนได้นะแต่ skin ยาวไปนู่นนะ
อันนี้พรวนทิพย์ใช่ไหม มันโนไปเอง
พุ่งทะลุไปนู่นเลยอ่ะโอ้พี่เคนสร้างความยากลำบากมากขึ้นในชีวิตหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่าแบบว่ามันยังแบบว่าไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่นะ
แต่นี่เราดูดาบซะหน่อยนี่เลยโอ้โห
อ๋อฮะดูดาบหินสักก่อน
มาฟันกันช่องชิงช่องชิงช่องชิง
เหมือนจะฟันโดนกันเลย
เหมือนจะโดนเลย
เหมือนจะโดน
นี่นะเป็นไงล่ะเจ็บเจ็บเจ็บอ้าโอ้เจ็บเจ็บต้องกราบต้องกราบ
แต่อันนี้โดนจริงๆนะ เปีย สรุปคือมันยาวแต่ skin ใช่ปะเนี่ย
โอ้ยมันเท่เขาบอก
เดี๋ยวกันนะเราต้องหาของกินก่อนเราได้ขนมปังมาละเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อ
เขาบอกนะเจอหน้าซอมบี้ทีซอมบี้วิ่งหนีไม่ทันเลยตกใจ
เอ้ยซอมบี้มันก็มีอาวุธยาวเหมือนกัน
เฮ้ยน่ากลัวจุง
เอ้ยต้องลองไป Nether ใน Nether นะคะว่ากันว่าพวกนี้มันก็ถืออาวุธยาวเหมือนเรานะเอาละพี่เคนเราจะไปข้างหน้ากันต่อ
ไป ไปเปลี่ยนเป็นอาวุธเหล็กกันดีกว่า
ใช่เราจะเข้าสู่ยุคเหล็กกันแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปขุดเหล็กเอ้ย
เฮ้ยน้องแกะนี่ไงอาหารเช้าอาหารเช้าเฮ้ยโอ้โหดาบยาวตีไม่โดนเลย
ลองฟันน้องแกะดิ โอ้ยดาบยาวตีไม่โดนเลยนะตีโดนแต่ไม่ตาย
มันมองไม่เห็นนะดาบมันบังอะดูดิ
เออดาบมันบังมันเล็งไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่เนี่ยถือโยงไปก็โยงมาโยนไปก็โยนมา
หุยนั่นไงอ้อม ทำทำทำอ่ะน่าน่าจะมีเหล็กกันเนี่ย
เอ้ยเราต้องลองไปขุดเหล็กในนี้
อือหือน่าจะขุดยังไงเนี่ยมันมันยาวเงี้ย
อันดับแรกต้องมีโคก่อนนะเราจะขุดโคกันก่อนนะโอ้โหดูดิ
เดี๋ยวอ้ำต้องไปยืนเลนแต่ไกลวะเนี่ยโอ้ใกล้เกิน
เอ้ยตรงนี้ก็ขุดได้ดูดิ
อ้า
ขุดกลางอากาศก็ขุดได้นะเนี่ยเอาเอาดิเอา มันขุดกลางอากาศก็ยังขุดได้อ่ะ
โอ้สุดยอดดูดิเหมือนจะขุดแรงขึ้นเลยนะเนี่ย
เออ ดูดิ
มโนล้วน
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอเอ้ยนี่มันเกรียนชัดๆเลยนะเนี่ยพี่เคนว่ามันเป็น mod เกรียนหรือเปล่าอ่ะ
ๆยาวเฟื้อยเลย น่าดิ
เอ้ยเขาบอกว่ามันเกรียนนะมาเร็วเราต้องการเหล็กนั่นไงเจอเหล็กแล้ว
โอ้ว้าวเหล็กเต็มเลย
นะเราจะเปลี่ยนเป็นอาวุธเหล็กนะ
เอาเลยช่วยขุดกันนะขุดขุดขุดอือหือ
มันก็คงจะยาวเหมือนเดิมนั่นแหละ
นี่ต้องยืนห่างๆเลยเดี๋ยวขุดไม่โดนนะ
เดี๋ยวต้องเอาเหล็กไปเผาก่อนนะตอนนี้ต้องขุดไปก่อนโอ้โหดูดิเฮ้ยดูขุดเหล็กดิมันยาวอ่ะ
โอ้ยสุดยอดนี่ขุดทะลุทะลวงไปถึงข้างในเลยนะเนี่ย
โอเคตรงนี้ด้วยเนาะไม่ใช่แค่อาวุธนะโล่ก็ยาว
จริงนี่เดี๋ยวลองดูดี
ใช่เดี๋ยวจะคราฟโล่ให้ดูนะโล่มันก็ยาวมันจะถือยังไงกันนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเผากันนะคะเดี๋ยวเผาแร่เหล็กกันก่อนเนาะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะไม่น่าจะมีแร่เหล็กแล้วแหละเดี๋ยวต้องการโคเพิ่มเนาะ
ฮะเผาแป๊บเนี่ยโคมีเต็มเลยอ้อม
แป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะคราฟเฉพาะอาวุธนะคะแล้วก็อุปกรณ์ในการเอาชีวิตรอดแค่นั้นเนาะโอเคได้แร่เหล็กมาละมาเป็นแท่งเหล็กเลยดีเนี่ยแท่งเหล็กไม่ยาวเนี่ย
อ่า
<laughs> โอเคเราก็จะลองคราฟเป็นดาบเหล็กดูนะคะทั้งสองเล่มเนาะแล้วก็เอ่อเอาเป็นขวานเหล็กนะคะแบบนี้นะแล้วก็อะไรอีกดีล่ะแล้วก็ pickaxe เหล็กเนาะแล้วก็จะเป็นพลั่วเหล็กนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นจอบเหล็กเนาะโอเค
อือหือสุดยอดนี่เอามาเก็บเข้าไปในกระเป๋าได้ไงเนี่ย
<laughs> แล้วก็อันนี้โล่โอ้โหโล่อย่างยาวเลยอะ
โอ้โหนั่นมาอะไรนะดาบเหล็กกันเนี่ย
พี่แกลองถือดาบเหล็กดูดิ
โอ้โหยาวเกิน
โอ้โห ยาวทะลุถ้ำเลยอะ
ยาวเฟื้อยเลยอ้อมโอ้โหระวังโดนหัวพี่เคนเดี๋ยวอย่าปัดไปปัดมาโอ้ยหัวหัวหัวระวังหัวด้วย
ดูดิ ทะลุถ้ำแล้ว ไม่รู้จะถือแบบไหนดีซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ย
โอ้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 ยอย่าโบกหัวพี่เคน
<laughs> เอ้ยแทบจะไม่เห็นปลายดาบอยู่แล้วอ่ะมันทะลุถ้ำอ่ะ
ทะลุกำแพงแล้วดูดิ
<laughs> เออมันยาวดีเนาะพี่เคนเนาะ
เกินไป
โอ้ถ้ามันตีระยะไกลได้ก็จะเจ๋งมากเลยนะ โอเคมาลองดูแบบว่าพวกยุคเหล็กบ้างเนาะ อาวุธเหล็กของเรานะไอ้ไงขวานเหล็ก
โอ้โหยาวเฟื้อย
ยาวเฉพาะแค่ด้ามนะ ดีเนี่ย หัวไม่ยาวตาม
ระยะขุดมันเท่าเดิมมะเนี่ย
<laughs> ใช่ระยะขุดมันยังเท่าเดิมอยู่นะ ระยะฟันก็ยังเท่าเดิมนะ
อือหืออย่างเท่อ้อมอย่างเท่
ยังเท่อะไรอ่ะ เขาบอกว่ามันเกรียนนะ
คุณภาพไม่ต้องเลยขอเท่ไว้ก่อน
<laughs> ขอเกรียนไว้ก่อนนะ โอ้โห มันกวนโอ้ยมากเลยมอดเนี่ย
โหอ้อมมันขุดไกลขึ้นนะเนี่ยมโน
เอ้ย มันไม่ได้ขุดไกลขึ้นหรอก แต่ที่มันไกลขึ้นอ่ะ คือด้าม
<laughs> ได้
ด้ามมันไกล <laughs> ด้ามไกลอะดิ แต่เวลาขุดมุมมองบุคคลที่หนึ่งอ่ะ หัวมันอยู่ที่พื้นได้ไงเนี่ย <laughs> แต่พอไปมุมมองบุคคลที่สามอ่ะ มันชี้ขึ้นฟ้าเฉยเลยอ่ะ
โอ้ยมันช่างจ้าบซะเหลือเกิน
อ๋อ มันช่างเกรียนซะเหลือเกิน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพลั่วเหล็กเนาะ
โอ้โห สบายเลยอ้อม
ขอบอกว่าเหมือนเดิมนะ มันก็ขุดได้นะ
อย่างนี้ยื่นห่างๆนะยังห่วงๆเลยเนี่ย
ดูเหมือนจะไกลนะ <laughs> อ๋อ พี่เคนอย่าเพิ่งใช้ดาบ แต่ขอใช้นี่ก่อน
ฮะอะไรเหรอ
นี่ไว้พรวนดิน
อ๋อนั่นไงพรวนดินพรวนดินไหนลองดูดิพรวนได้จริงวะเนี่ย
จอบพรวนดิน <laughs> พรวนได้จริงดิเห็นเปล่า
โอ้ว้าวสุดยอด
<laughs> อ๋อดูดิ สโลว์นะ สโลว์นิดๆนะ
เกินไป
มันจะยาวไปไหนเนี่ย แล้วก็อันต่อไปนะคะ จะเป็นโล่ โอ้โห ทะลุช่องเลยอะ
โอ้โหเดี๋ยวอ้อมใครก็ถือโล่กันอย่างนั้นทะลุตัวเลย
โหทะลุตัวเลย
เดี๋ยวใช้ผิดวิธีปะเนี่ย
โล่ทิ่มพี่เคนลองถือดิ
ไหนลองพี่เคนลองดิมาเลยมา
โอ้โห เหมือนแบกเลยอะ
โอ้โหนี่แบกไม้ไปไหนเนี่ย ยังกับแบกไม้ไปก่อสร้างนะอ้อม
เป็นเดอะแบกเลยอะ นึกว่าเดอะแบกแบกไม้
เฮ้ยแต่มันกันได้นะ ในจริงก็ลองมาตีพี่เคนดิ
ไอ้วางฟันมันก็ยังกันได้เหมือนเดิมนะตีตรงไหนดีเนี่ย
มาดิมาดิ ตีเลยตีเลยนี่นะเป็นไงล่ะสะท้อนนี่ไง
เอาไม่เข้าไม่เข้า โอ้โหยแต่ว่าท่าไม่ใช่นะพี่เคน
เป็นไงล่ะ น่าดิท่ามันบั๊กนะ
แต่ว่าทิ่มเข้าไปทั้งหัวกลางลำตัวเลยอะ
ทะลุพุงเลยเขาบอก
เอ้ยไม่เอาพี่เคนหลอนน่ะโอเคค่ะ ยามค่ำคืนละ เราจะลองไปสู้กับพวก monster ดูเนาะ
นั่นไงเหยื่อรายแรกของเรา
มาลองใช้ชีวิตดูว่าถ้าเรามีอาวุธยาวๆเนี่ย เราจะแบบว่าเอาชีวิตรอดจาก monster ยังไงกันนะ
เฮ้ยอ้อมมันแทบจะวิ่งหนีนะมันกลัวดาบเราใหญ่เลย
อ๋อแทบกะระยะไม่ถูกเลย
<laughs> โอ้ยเจ๋งจุง
มันยาวมันกะไม่ถูกอะ
โอ้โหนั่นไงเต็มเลยอ้อมไปแล้ว
มาลองดูพี่เคนลองให้หลายตัวดูนะ
มา
นั่นไง เจอเหยื่อแล้ว เจ้า skeleton คิกกั้ง
มาเจอดาบพี่เคนหน่อยนี่ดาบยาวยาวเฟ้ยนี่ไงนี่แน่โอ้โอ้ยิงโดนยิงโดนยิง
เนี่ย กะระยะไม่ถูกเลย ดาบมันยาวคิดว่าถึงแล้ว
นี่แน่
มันยังไม่ถึง
<laughs> โอ้ยมันอย่างมันนะเขาบอก
ต้องไปใกล้ๆหน่อยนะ ดาบมันยาวแต่ skin ใช่เปล่าตีนะตีนะตีนะ
เฮ้ยเหมือนพี่เคนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้โอ้ยชอบชอบ
เฮ้ยพี่เคนเดี๋ยวก่อนอาจจะเอาตัวไม่รอดได้นะ เพราะว่าคิดว่ามันยาวใช่เปล่า
นะอ้ำ creeper ตีแบบยาวๆอ้ำตีไกลๆตีไกลๆมันได้ไม่ระเบิด โอ้โห
ไม่ทันแล้ว
โอ้โหเกือบไปนึกว่าจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยมันเหลือเกิน
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เปิดเป็นโหมด Creative นะคะ แล้วก็หยิบของออกมาเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป Nether กันต่อนะคะ ไปดูพวกหลอกพวก
หาก็พี่เคนน่ะ
monster ต่างๆเนาะ
อยากลองเพชรของพลอยอะดิในเซอร์ไวด้วยนะ
และนี่ก็คืออุปกรณ์อาวุธนะคะที่แบบว่ามันเป็นพวกเพชรทองพลอยนะคะ เป็นพวกแบบว่า netherite เนาะ เราจะมาลองถือกันดูนะคะ ว่ามันจะมีความยาวแล้วมันจะสวยขึ้นหรือเปล่าเนาะ
ไหนลองดูที่อันแรก
อ๋อ ดาบทองกันดาบทองก่อน
โอ้อันแรกแบบท้องเลยเหรอนี่โอ้โหทองอร่ามมากเลย
เฮ้ยสวยดีอะดูดิ มันก็สวยดีนะ
โอ้ สุดยอดนี่เห็นแต่ไกลเลยเนี่ย
อ๋อศัตรูเห็นศัตรูตกใจทำไมมันยาวอย่างงี้
พี่เคนเห็นพี่เคนก็ตกใจ
แล้วก็ขวานทอง
เดี๋ยวอ้าวนี่มันป้ายอะไรสักอย่างเลยมันอย่างกระทงเลย
เอ้ย นี่ก็สวยดีนะ
ยาวเกิน
ดูดิ
นี่เลย pickaxe pickaxe
เอ้ยเขาชอบอันนี้ pickaxe ทองเอ้ย ยาวดีอะพี่เคน
เท่เกินร้อย
เอาไปสอยของเนี่ย
ต่อไปพลั่วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบแป๊บ
แล้วก็ต่อไปเป็นพลั่วนะ เรามาขุดดูพี่เคน
ฮะนี่ไงเป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอด
อย่างเงี้ยเขาบอกว่าตีโดนหัวฝั่งตรงข้ามเลยนะ
สุดยอดยังบอกไม่ถูกเลย
แล้วก็ต่อไปเป็นจอบทองเนาะ
นี่แน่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 
โอ้ยขอขุดดินหน่อยนะโอ้ได้บรรยากาศได้
พรวนดินเลยพรวนดินเลย
feeling มากเลยได้ feeling เหมือนกับแบบว่าใช้ของยาวๆอะเนาะ
โอ้แต่พวกมันน่ากลัวมากเลยเอามันแหลมเปรี้ยวเลยอะ
แล้วต่อไปเป็นดาบเพชร อันนี้ก็สวยดีนะ
โอ้ยังสวยอะ diamond เหรอ้เนี่ย
โอ คิดดูดิ ถ้าแบบว่าเราเป็นอัศวินแล้วแบบว่าถือของยาวๆ อาวุธยาวๆอย่างเงี้ยเฮ้ย พี่เคน เหมือนอาวุธของพระเจ้าวะเนี่ย
มันดูแพงนะเนี่ยดูดิ
เสียดาย damage มันน้อยเนาะ
นะมันไม่ได้แม่ดาบธรรมดาดิ
ถ้าเป็น damage เยอะๆอะโอ้โห ใช่เลยอะ
โอ้โหลองคิดดูนะถ้ามันยาวขนาดนี้นะตีได้ไกลๆนะเพิ่ม damage นะตีทีไส้แตกเลยนะเนี่ย
เออใช่ อย่างงั้นมันเจ๋งไปเลยนะ
โหดเกิน
แต่อันนี้มันยาวแต่ skin
อันนี้เพื่อความสวยงาม
ใช่เพื่อความเท่เพื่อความเกรียนของมันนะ โอ้ยขุดดินกันขุดดินกัน เดี๋ยวเราจะไป Nether กันต่อแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เหลือ netherite เนาะ มาดู netherite กันต่อนะคะโอ้โหดูดิเอ้ยมันดำดีดำยาวมากเลย
อือหือ สบายแฮร์เลยอ้อม ยาวขนาดนี้ตีทีไส้แตกเลยเนี่ย
ยังยังตีระยะเท่าเดิม
โอ้นี่ขวานก็เท่ขวานก็เท่
เออสีสวยดีเนาะ
มานี่เลย pickaxe ด้วยเป็นไง แหลมเปียว
โอ้ยอย่างนี้ต้องทำตั้งแต่แรกครับพี่เคน
เนาะอุ้ยอันนี้เจ๋ง
รับรองเลยเดินกันไปนะแบบว่าสับสนแน่นอนเลยไปกันไปไปกันมาแบบเนี้ย
ดีไม่ดีสะดุดหน้าทิ่มหัวแตกนะ ยาวเกิน
อ้าวมันแยงลูกตาเนี่ยดูดิโอเคไหนดูอีกหน่อยดิ
นี่เลยจะไทเดนไม่ง่าย
นี่ แล้วก็นี้จะเป็นพวกตีศูนย์เนาะมันก็จะยาวมากดูดิ
ทำไมมันต้องจิ้มคอเนี่ยเดี๋ยวกันมันเกิดจะดีอยู่แล้ว
ยาวแบบเนี้ย ยาวชนิดที่แบบว่าถือไม่ได้เลยนะ
อ้าต้องคอถือแทนเหรอ
ใช่ต้องแบกที่ไหล่แทนนะโอ้ยดูดิดาวมันยาวมาก
อ๋อ ใครปาอะไรมาเมื่อกี้
ให้เขาป้าเนี่ยมาลองดิ
อ้าวเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห
โอ้โห ยาวมาก
แถวยาวเฟื้อยเลย
มาพี่เคนเราไป Nether กันดีกว่า
ไหนลองไปดูดีที่เนี่ยท่าจะเป็นยังไงกันนะ
เราเตรียมประตู Nether ไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะจุดไฟแช็กกันเลยดีกว่านะเราจะลองไปดูดู
โอ้ที่นี่เจ๋งขนาดนี้
เขาบอกว่าพวกม็อบใน Nether มันก็ถืออาวุธยาวๆเหมือนเรานะเดี๋ยวลองดูกันดีกว่าว่าอาวุธยาวกับอาวุธยาวเจอกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะมาถึงแล้ว
อ่าก็ปกตินี่นะอ้าวไม่เห็นมีเลยเลยอ่ะ
ยังโอ้โหทะลุประตูมาเลยดาบ
<laughs> ยาวเฟื้อยเฮ้ยอะไรอ่ะอ้อมเห็นไหมดำๆเมื่อกี้
ลองดูดิ อ๋อเห็นอาวุธมาแต่ไกลเลยอะ
โอ้โหยาวเกิน
เห็นด้ามดาบมาแต่ไกลเลยอ่ะอ๋อดูดิ เห็นเป้า เห็นตาดาบอ่ะ
นี่รู้เลยนะตำแหน่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
ซอมบี้พิกกินนะ โอ้โหดิดูดาบดิ ดาบทองก็ยาวไม่แพ้ดาบ netherite ของเราเลยนะ
ดูดาบเขาดิโอ้โหยาวยังกับดาบของเราแน่
โอ้มันไม่รำคาญตัวเองมั้งเหรอเนี่ย ดาบ
น่าดิ
ยาวๆเนี่ย
เห็นแล้วเมื่อยแทนเลย
ดูพิกกินดิ เห็นปะเห็นพิกกินถือดาบทองปะ
โอ้โห ยังกับไฟนีออน
โอ้ โหดูดิ โอ้ยยาวจังเลย
เกินไป
โอ้เฮ้ย มันยาวกว่าเราป่ะหรือมันยาวพอๆกับเราอ่ะ
มันน่าจะยาวเหมือนของเราเลยนะแต่ว่ามันยาวเกิน
อ๋อ
ดูดิตีกันไม่ถูกกันเนี่ย
ฟันกันกะระยะไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้โหนั่นมาอะไรนะอ้อม
อ๋อดูดิ
ไฟฉายใครมาเนี่ย
อ๋อแต่ละคนเนี่ยเหมือนถือแบบคล้ายๆกับถือเสาหรืออะไรสักอย่างเลยอ่ะ
อือหืออ้อมลองคิดดูนะ
จริงๆแล้วเป็นดาบทอง
ถ้าเขาวิ่งมาโจมตีเราพร้อมกันหมดนี่นะโอ้โหมันคงยั่วเยี้ยหน้าดูเลย
โอ้โห มันคงลายตามากเลยอ่ะ
เฮ้ยอ้อม
ถ้ามันลายตามันจะกัดระยะฟันยากปะเนี่ย
ถ้าพวกซอมบี้เองยาวขนาดนี้แปลว่า Wither Skeleton ต้องยาวแน่เลยอ่ะ
อ๋อ มันก็ถือดาบอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูดีไปดูดี
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูพวก Wither Skeleton อยู่เนาะว่ามันแบบว่าจะถือดาบยาวเหมือนอย่างนี้หรือเปล่านะ
จะเจอไหมในแถวเนี้ย
มันอยู่ในปราสาท Nether ไง เดี๋ยวไปถึงก็จะเจอแหละอ๋อนั่นไง
โอ้โหชัดเจน
เห็นดาบมาแต่ไกลเลย
ยาวเกินนี่เดินมาเห็นปลายดาบก่อนอีกเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยตลกอะมันถือดาบขึ้นมา
เดี๋ยว มันยาวกว่าของเราวะเอ้ามันยาวเออโดนยิงแล้วมันยาวมาถึงนี่แล้ว
เออมันยาวกว่าของเราอ่ะเฮ้ยพี่เคนทำไมดาบมันยาวกว่าเราอ่ะ
น่าดิโกงอ่ะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะเฮ้ยไปดูใกล้ๆหน่อยดิ เผื่อมันจะไม่ยาวมากกว่าเรานะ
โอ้โห ยาวทะลุจอเลยอ้อมโอ้โห
โอ้โห ยาวทะลุมาอีกฝั่งนึงเลยอ่ะ
ตายตายตายโอ้เยอะเยอะ
โอ้โหเอ้ยกะระยะฟันแทบไม่ถูกนะดูดิ
น่าดิเดี๋ยวไปดูข้างหน้าดิข้างหน้ามีตัวอะไรอยู่ไหมนะ
มัวแต่ไปมองสันดาบ เอ้ยใครยะเฮ้ยยะมีอีกเป้ามีอีกเป้า
นู้นไงฝั่งนู้นเต็มเลยอ้อมดูดิดูดาบดิ
เดี๋ยวไปดูอีกรอบดิ ยังไม่ค่อยมั่นใจนะว่าดาบมันยาวกว่าเรา ใครยาวกว่ากันอ่ะ
น่าเห็นดาบอ่ะ เห็นดาบโยเยโยเยเนี่ย
ไอ้พักพวกดาบใครยาวกว่ากันน่ะ มันต้องมาลองดูนะ
อือหือมาเลยนี่นะบวกเลยเฮ้ยหลัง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 ไปไหน
มาดวลกันหน่อยดิ เอาเลยอ่อนแอก็แพ้ไป
โอ้โหดูดิฝั่งนู้นดิ
โอ้โห เห็นดาบมาแต่ไกล
เกินไป
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยทำไมนายถือดาบยาวเหมือนเราเลยเนี่ยเออคือไม่ได้น้อยหน้ากันเลย
โอ้ยอย่างเท่อ้อมดีนะมันตีแรงเท่าเดิมอ่ะ ถ้าตีแรงกว่าเดิมนี่ตายเลยนะ
ใช่ แล้วก็ตีระยะเท่าเดิมเลย
ดีแล้ว
ถ้าแบบธนูมันยาวตามมันคงจะพิลึกน่าดูแหละ ก็โอเคค่ะ แล้วก็รีวิว mod เกรียนนะคะ ที่แบบว่าอาวุธใน Minecraft เนี่ยมีความยาวมากขึ้น ไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าใครชอบ mod แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจในการเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย